สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาส่งงานชุดรางนะครับ ชุดนี้มีอยู่ประมาณ 20-25 ชุดนะครับ ก็จัดส่งให้วันนี้ทั้งหมดนะครับ ก็มีทั้งโอนทั้งเก็บปลายทางนะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้าสะดวกนะครับ <coughs> รางก็มีหลายรูปแบบนะครับ มีกลมตันเหลี่ยมตัน สเปคขอบกระจกรางปืนศูนย์ แล้วก็รางสเปคเหลี่ยมนะครับรางร่องดอกก็มีนะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้าสั่งมานะครับ ว่าต้องการรางแบบไหนนะครับ ความยาวมีตั้งแต่1เมตรจนถึงเมตร40นะครับ เลือกความยาวได้นะครับ ราคาชุดรางปีกโรลเลอร์1,800ราคาชุดรางปีกค้างคาว1,500นะครับ ค่าส่งแบบโอน100ค่าส่งแบบปลายทาง200นะครับ ราคานี้มีอุปกรณ์ให้พร้อมยิงนะครับ แถมยางมัดท่อพร้อมสายลูกดอก แล้วก็มีขาจับท่อให้ด้วยนะครับ ชุดนี้ไปใส่พานท้ายยิงได้เลยนะครับ ตัวแรกนี้เป็นรางทำสีอโนไดซ์นะครับ แบบนี้จะเพิ่ม200 บาทนะครับ ถ้าปีกทำสีแกะลายก็เพิ่มขึ้นนะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้าสั่งนะครับ ว่าจะต้องการแบบไหนนะครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ตามนี้นะครับ เบอร์โทร 0955026338 0929462599 นะครับ ID Line @929WGRRM นะครับ Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียงนะครับ เพจปืนยิงปลาเวียงโกไสช่างวิษณุนะครับ นี่เป็นทรงกำคอนะครับ ไม้ประดู่นะครับตัวนี้ พร้อมยิงก็จะอยู่ที่ 3,300 นะครับ ยังไม่ได้ใส่ปีกนะครับ นี่นะครับ สนใจแบบไหนก็สอบถามมาได้นะ ปีก ระยะชักเลือกได้นะครับ ปีกมีตั้งแต่ 40 45 50 นะครับ ระยะชักต้องการเท่าไหร่สั่งได้ เจาะลดน้ำหนักให้ทุกรางนะครับ ปีกโรลเลอร์ยังไม่ได้ใส่ชุดล้อโรลเลอร์นะครับ ชุดนี้ เดี๋ยวช่วง บ่ายก็จะแพ็คส่งแล้วก็ใส่อุปกรณ์ให้ไปในกล่องด้วยนะครับ ชุดรางคิวสั่งจองก็ประมาณ 3-4 วันประมาณนี้นะครับ อาทิตย์หนึ่งผมก็จะน่าจะส่งวันพุธกับวันเสาร์นะครับ ชุดรางต้องการแบบไหนสอบถามมาได้นะครับ เป็นไกเซฟนกฝังรางทุกตัวนะครับ นี่นะครับ รางตัวนี้รางปืนศูนย์นะครับ ใส่ลูกได้4 ถึง 4.5 นะครับ ตัวนี้เป็นรางศูนย์รุ่นเก่า นะครับ ใส่ลูก หน้าไกนะครับ ถ้ารางศูนย์ตัวนี้จะใส่ลูกจากปลายรางนะครับ นี่รางศูนย์รุ่นเก่านะครับ ถ้าลูกค้าต้องการแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็แจ้งว่ารางศูนย์รุ่นเก่านะครับ ประมาณนี้ ใส่ลูกหน้าไกปกตินะครับ ตัวนี้เป็นรางร่องดอท ตัวนี้สเปคเหลี่ยมนะครับ ขนาดจะเท่ากับเหลี่ยมตัวนี้นะครับ เหลี่ยมตัน ตัวนี้ก็น้ำหนักก็จะเบา เบากว่าประมาณ 2-3 ขีดนะครับ ตัวนี้สเปคขอบกระจก ตัวนี้จะเป็นรางกลมตันนะครับ และก็ตามนี้นะครับ สนใจแบบไหนก็ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ งานนะครับ ผมจะจัดส่งของไปรษณีย์นะครับ ถ้าค่าส่งเคอรี่มันจะแพงกว่าไปรษณีย์นะครับ ไปรษณีย์ก็หลักร้อยนะครับ ถ้าเคอรี่มันก็จะแพงหน่อยนะครับ เดี๋ยววันนี้จัดส่งให้ทั้งหมดนะครับ ของท่านใดบ้าง เดี๋ยวผมจะโทรแจ้งอีกทีนึงนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube วิษณุ ชาวเวียงนะครับ สวัสดีครับ